สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ กลับมาพบกับรายการทอยเส้น EP 4 นะครับ ก็สำหรับ EP 4 นี้เราก็จะไป พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ยังคงอยู่ในเรื่องของคดีความนะครับ ก็คือเป็นคดีที่ 7 แล้วกันครับคดีสุดท้าย แต่ที่ต้องมาพูดก่อนเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กับ คดีที่ 1 คดีสัมพันธ์กับคดีที่ 1 ที่ 1 ที่ 2 นะครับคดีที่ 7 ก็อยากจะพูดรวดเดียวให้จบไปเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ สาระ นะครับเราก็จะไป ในให้ความรู้ควบคู่ไปด้วยว่าการถูกแจ้งความ ดำเนินคดีเนี่ย คือเราที่ถูกแจ้งความเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็ สาระอันที่2เนี่ย เราอยากมาพูดคุยกันเพื่อให้เห็น จุด ที่ เขาเรียกว่าคนพิการเนี่ย ถูกหลอกหรือถูกสมยอมเนี่ย ก็เหมือนคนปกติทั่วไปครับว่า อันนี้ก็เอ๊ะเราต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ก็ สองส่วนนี้ก็จะ ตรงกันกับเรื่องของคดีที่ 7 นี้พอดีนะครับ แล้วก็ แจ้งข่าวนิดนึงก็คือว่า อาจจะไม่สามารถที่จะพูด คดีที่ 1 คดีที่ 7 ได้ในรวดเดียว นะครับ อาจจะต้องมีการนำเรื่องราวอื่นๆเนี่ย มาพูด ให้ทันกับเหตุการณ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมี ข่าวด่วนข่าวที่ต้องผมคิดว่า คนพิการต้องรีบ เขาเรียกว่าฟังแล้วก็จะได้ประโยชน์นะครับ ครับเช่นเคยนะครับรายการทอยเส้นนะครับ สังคมต้องรู้คนพิการต้องดูเลิกทาสคนพิการด้วยกันนะครับ โอเคงั้นเรา เริ่มคดีที่ 7 เลยมันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ครับ ก็คือว่า คดีที่ 1 ถึงคดีที่ 6 เนี่ยจะเป็นคดีที่ มีการ สมาชิกเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการทุกคนทุกคดีเนี่ยคือเราถูกฟ้องศาลเป็นจำเลย มีคดีที่ 7 คดีเดียวนะครับที่เป็น ถูกแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งณตอนนี้ก็จบไปแล้วอย่างที่ผมเคยแจ้งครับว่าทุกคดีเนี่ยเราจบไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย จริงๆในตัวเทียบเคียงกันนี้เนี่ย มันมี ตัวผมเองเนี่ย เรียกเป็นคดีที่ 8 ก็ได้ก็คือว่าก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมไม่นับเอามานับรวมเนื่องจากว่าณจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับ เขาเรียกว่าจดหมายตัวหนังสือครับ ที่ เขาเรียกว่าหมายเรียกหมายเรียกเป็นหนังสือเขาเรียกเป็นหมายเรียกให้เข้าไป ให้ถ้อยคำ นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า รับทราบข้อกล่าวหาอะไร ผมก็ไม่นับนะครับ แล้วก็ระยะเวลาก็เนิ่นนานมาแล้วด้วยครับ เนื่องจากว่าทาง รองผู้กำกับ ของสน.ทุ่งสองห้องเนี่ยเขา โทรมาคุยกับผม แล้วผมก็บอกว่าโอ้มันก็มี คดีความฟ้องร้องกันอยู่นะ ผมก็เป็นจำเลยนะ แล้วก็ เล่าให้ฟังถึงตัวที่เป็นโจทก์คนนี้ว่า เขาอยู่ใน กลุ่มของทุจริตด้วยนะ ทางรองผู้กำกับก็ดีครับเขาก็บอกว่าถ้างั้นมีความคืบหน้า ทางคดียังไงก็ยังไงโทรมาแจ้งเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็มีคุยกันอยู่ทั้งหมด3ครั้ง แต่ว่า อย่างที่ผมแจ้งครับว่าถ้าเราไม่ถูกหมายเรียกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป ครับถ้าจะให้เข้าไปคุยเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง มันควรจะมีหมายเรียกนะครับ เพราะว่าหมายเรียกเนี่ย ถ้าเขาแจ้งความเท็จ แจ้งความดำเนินคดีเท็จกับเราอะครับ ก็เราก็สามารถจะเอาหมายเรียกเนี่ยมาจัดการ คนที่แจ้งความเท็จกับเราได้นะครับ สำหรับการแจ้งความเท็จหรือว่าฟ้องเท็จเนี่ย ผมว่าก็ มันก็จะเหมือนกับคดีที่หนึ่งที่ผมโดนนะครับ ว่าแจ้งความเป็นเท็จ ซึ่งผมไม่ได้แจ้งความเท็จ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นความรู้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ อันนี้ในคดีที่7เนี่ย คดีนี้เนี่ยเป็นของ สมาชิกเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการก็คือคุณเทพเทวินแสนโพธิ์ซึ่งคุณเทพเทวินแสนโพธิ์เนี่ย เป็นรองประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการด้วย ก็ปรากฏว่า ในตอนที่ ปี 60 คุณเทพเทวินเนี่ยได้เป็นคนดูแลโครงการ อบรมช่างแอร์ ให้กับผมนะครับ แล้วก็มีการ ฝึกอบรมเนี่ยที่ สำนักพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดนนทบุรี ครับ แล้วก็คุณเทพอยู่ปากเกร็ดก็เดินทางไปที่ สำนักพัฒนาฝีมือแรงงานนนทบุรีซึ่งอยู่ตรงบางใหญ่เก่านะครับ ซึ่งเป็นตัวคล้ายๆเป็นศูนย์ราชการของตัวอำเภอบางใหญ่เก่า นะก็จะตั้งอยู่ที่นั่น แล้วก็จะมีคนพิการเนี่ยจากหลายที่เนี่ยเข้าไปเรียน ที่นั่นเนี่ย23 คน โดยที่ ก็จะมีประมาณ10 กว่าคนเนี่ยมาจาก พระนครศรีอยุธยา นะครับ ซึ่ง ผู้นำคนพิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เดินทาง จากอยุธยาเนี่ยมา เพราะว่า โครงการเราเนี่ยมีค่าเดินทางให้อยู่แล้ว แต่จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาก็ตัดสินใจเนี่ย นอน อยู่ที่จังหวัดนนท์ด้วย เพราะว่า ในโครงการเนี่ยคือโครงการอบรมเนี่ย คนพิการเนี่ยก็จะ ในระหว่างที่ในวันที่ได้มีการอบรมเนี่ยจะได้เงิน ค่าแรงรายวันณปีที่ทำโครงการก็คืออย่างในปีนั้นก็คือ300 บาท ต้องทานข้าวกลางวันฟรีนะครับ แล้วก็ที่พักฟรีนะครับมีค่าเดินทาง ค่าวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างต้องฟรีหมดนะครับ จะไม่สามารถ เก็บคนพิการได้คือคนพิการจะต้องไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวถ้าเสียเงินเนี่ย ก็ถือว่าโครงการนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหมาย อันนี้โดยหลักการก่อนนะครับก็แต่ว่าหลักใหญ่ใจความคือต้องเป็นตามที่ข้อตกลงกันแล้วที่ยึดตามหลัก หัวใจสำคัญเลยก็คือ จะต้องอบรมเนี่ย ไม่น้อยกว่า คือไทม์ไลน์ระยะเวลาเนี่ย6 เดือน ไม่น้อยกว่า6 เดือนทั้งนี้ไม่ต่ำกว่า600 ชั่วโมง และทุกวันที่เรียนจะต้องได้รับเบี้ยเลี้ยงขั้นต่ำ ตามที่ มีการประกาศ ในแต่ละปี การเรียนก็ไปเรียนไปได้โอเคเลยครับก็ดำเนินไปได้จนกระทั่งผ่านไป1 เดือนแรกปรากฏว่าผู้นำคนพิการคนนี้ก็เริ่มงอแง ไม่ทำตามผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยาเนี่ยไม่ทำตามข้อตกลงก็คือว่า ไม่ เขามีการหยุดเรียนบ่อย นะครับแล้วก็เหมือนมีอาการที่จะทำให้โครงการ ที่ผมเป็นเจ้าของโครงการมีปัญหา ผมก็ต้อง บริหารจัดการนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะทำผิดสัญญาระหว่าง สถานประกอบการกับเราก็คือทำให้โครงการมีปัญหาปุ๊บก็เลย ถือว่าโครงการนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เลย บริหารจัดการใหม่คือเรารับคนเพิ่ม ครับเพื่อให้เรื่องจำนวนคนก็ไม่มีผลกระทบนะครับ แล้วก็ ในท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องตัด ตัวผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยา กับคนพิการที่เข้าร่วมอีกคนหนึ่งนะทิ้ง แล้วก็รับคนเติมเข้าไปทันที นะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ทำอะไรเนี่ย ดำเนินการอะไรก็ตามเนี่ยเราจะมีหนังสือ ถามไปที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเสมอทุกครั้งโดยมีหนังสือทางราชการยืนยันซึ่งเรื่องเหล่านี้ผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาไม่ทราบ เขาก็คิดว่า ผมเนี่ย ดำเนินการไปโดยพลการ นะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย หลังจากที่เราตัดเขาทิ้งแล้วเนี่ยเขาก็ ทำหนังสือ สนเท่ห์ร้องเรียนผมเนี่ยโดย กล่าวหาใส่ร้ายผมเนี่ย ไปยังหน่วยงานราชการก็คือกรมการจัดหางานกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับทำให้เนี่ย ผมหลังจากดำเนินการจบโครงการไปแล้วเนี่ย ในระหว่างดำเนินการผมได้รับหนังสือแล้วแต่ว่า ผมก็โทรคุยกับทาง เจ้าที่รัฐ ท่านเป็นตอนนั้นถ้าเป็นผู้อำนวยการท่านก็เข้าใจดี คือเข้าใจว่าหนึ่งผมไม่มีทางทำผิดกฎหมายแน่นอนเพราะว่า ในวงการ นะครับในวงการคนพิการและ ข้าราชการจริงๆแล้วเขารู้ดี มันอยู่ที่ว่า พวกนี้ก็จะใส่ร้ายผมไหม จะแกล้งผมไหม นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนไหนที่แกล้งผมก็เตรียมตัว รอรับกรรมไว้เลย หลักฐานมันมีอยู่แล้วอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับแต่ว่าในส่วนที่ คุณใช้อำนาจหน้าที่ของคุณเนี่ย กลั่นแกล้งหรือว่าทำเป็นเพิกเฉยเนี่ยละเว้นปฏิบัติหน้าที่ต่อสิทธิของคนพิการนั้นคุณก็ต้องโดนอยู่แล้วเหมือนกัน นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ฟ้ากำหนดมาแล้ว นะครับว่าคุณทำคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำนะครับ กลับมาในส่วนของที่ว่าจะเกิดคดี7เนี่ยก็คือว่าในตอนท้ายของการฝึกอบรมครั้งเนี้ย ก็ กลายเป็นว่า เราก็มองข้ามช็อตไปแล้วว่าเดี๋ยวทางบริษัทเอกชนแห่งนี้ที่เราคุยกันไว้แล้วนะครับว่า เราจะ เราจะพัฒนาโครงการในปีที่2ต่อจากการอบรมก็คือว่า เนื่องจากมันมีถึง23คนเงินประมาณ2ล้านกว่าบาทเนี่ย ทางบริษัทก็สนับสนุนให้เปิดกิจการขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้น คนพิการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็จะมี การเปิดบริษัทเพื่อที่จะทำให้คนพิการเนี่ยมีทั้ง ส่วนที่เป็นการจำหน่ายแอร์และมีส่วนที่ให้บริการแอร์ นะครับแล้วเราก็มีการวางแผนเนี่ย ในการจ้างเหมานะครับล้างแอร์เนี่ยในหน่วยงานราชการเนี่ยอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยก็ จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมตรงนี้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างพังหมดเลยนะครับ ที่พังก็เพราะว่า ผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยาคนนี้เป็น เรียกว่าพาคนพิการไปร้องเรียน เกี่ยวกับเรื่องแอร์เดี๋ยวคนนี้ไม่ใช่ตัวผมนะแต่พุ่งเป้ามาที่ตัวผมเนี่ยว่าผมเนี่ยทำผิดละเมิดสิทธิคนพิการซึ่งจริงไม่เคยทำเลย และผมไม่เคยทำอะไรเนี่ย ผิดกฎหมายเลยเพราะว่าเรามีเอกสารยืนยันตลอด ในส่วนตัวที่เขาถูกปลดเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำตัวเขาเอง ครับเพราะเดินทำให้ตัวบริษัทเอกชนที่เป็นมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความกังวลใจ ก็เลยไม่ให้การสนับสนุนในปีต่อไปซึ่งก็ถามผมว่าผมเดือดร้อนอะไรไหมผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าพอเขาไม่ส่งเสริมตรงนี้เนี่ย คนที่เสียโอกาสก็คือคนพิการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคนพิการที่ จะมีโครงการดีๆเป็นต้นแบบ ให้กับประเทศ เพราะว่าทุกท่านรู้ไหมครับว่า บริษัทนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทแรกเลยที่มีคนพิการ 100% เนี่ยเป็นทั้งเจ้าของและคนที่ดำเนินการ นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีแผนขยายต่อไปว่าถ้าเกิดว่างานมันขยายมากเราจะรับคนปกติเนี่ยเข้ามาเป็นลูกจ้างด้วย แต่โดยทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ย จะเป็นบริษัทที่เป็นของคนพิการและ มีคนพิการเนี่ย ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์ที่ จะได้รับการ เขาเรียกว่ายกเว้นภาษี3เท่า เพราะว่ามีคนพิการเข้าทำงานในเกิน 60% มันจะเป็นประวัติศาสตร์ มันจะเป็นเรื่องดีๆของคนพิการและจะเป็นต้นแบบทั้ง ในประเทศและก็ทั่วโลกด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างพังหมด ก็คือ อนาคตของคนพิการตรงนี้หายไป แต่ถามว่าผม มีอะไรที่รู้สึกไหมรู้สึกว่าเราทำสิ่งดีๆแต่ว่าเหมือนมีมารผจญนะครับ แล้วก็ใครที่ได้ฟังเทปนี้โดยเฉพาะ คนพิการ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคยร่วมโครงการนะครับรวมถึงคนพิการอื่นที่เคยร่วมโครงการกับผมเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้ด้วยว่าคนที่ทำลายทุกอย่างทิ้งไปเนี่ยคือผู้นำคนพิการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ ได้ร่วมโครงการแล้วก็ทำสิ่งนี้ลงไป นะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ในตอนท้ายเนี่ย เราก็ยังมองว่าเราอยากจะมีโอกาสที่จะทำตรงนี้อยู่ต่อ นะครับในกับบริษัทอื่นก็ได้ทั้งที่บริษัทเดิมเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ดีไปแล้วก็ช่างเขาไม่เป็นไรผมจำได้เลยวันที่ เรามีการประกาศมอบใบประกาศเนี่ยผมร้องไห้เลยนะ ผมร้องไห้กับผู้บริหารที่เป็นคนไทยเลยนะแต่ว่าผู้บริหารคนไทยก็เข้าใจ นะครับแต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผู้บริหารจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่โอเคกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากผลของการกระทำของผู้นำคนพิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่บางคนไม่ทราบ ผมก็ไม่เคยพูดที่ไหน นะครับแต่ว่า หลายๆคนที่อยู่ใกล้ๆตัวผมโดยเฉพาะคุณเทพเทวินแสนโพธิ์เนี่ย ก็ทราบดีแล้วคุณเทพเทวินเนี่ยก็เป็นคนที่ ทุ่มเทตรงนี้ มาก อยากให้ตรงนี้มันเกิด นะครับแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยเราได้มี ผมได้มีไอเดียแล้วก็เราได้มีการ ผมได้มีการมอบหมายแล้วก็ คุณเทพเทวินได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ ตรงนี้ขึ้นมาเฉพาะโครงการนี้ขึ้นมาเลยเรื่องการล้างแอร์เราคือเรามองช็อตไปไกลเลยเพื่อจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ที่เราทำเอาไว้ความตั้งใจไว้เนี่ยเราก็เก็บเอาไว้เพราะว่าปัญหามันไม่ได้เกิดแค่นั้นมันยังเลยเถิดไปในเรื่องของ เขาเรียกว่าการต่อเนื่องของการร้องเรียนเดินหน้าแล้วก็ กลายเป็นว่าเราถูกฟ้องถึง7คดี นะครับแล้วก็ถูกฟ้อง6คดีแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี1คดีรวมเป็น7คดีเพราะนั้นการลุกขึ้นมา ต่อสู้ปกป้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เราสูญเสียเวลาตรงนี้ไป จนนี่ก็เลยเถิดจนมาถึงปี64ในช่วงต้นปีเนี่ย ก็อีกนิดนึงก็จะจบทุกคดีนะครับแล้วก็เราก็จะกลับเป็นฝ่าย ที่ สู้กลับก็คือเราเป็นโจทก์ เปลี่ยนฐานะจากจำเลยเป็นโจทก์ต่อไป อันนี้ก็ เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของผู้นำคนพิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิ่งที่ถูกแกล้งนะครับในคดี7เนี่ยในการถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ก็คือในช่วงท้ายเนี่ยเรามีการประชุม เพื่อที่จะ รวมตัวกัน ตั้งบริษัทเพราะว่าต้องจดทะเบียนก็มีการ เรียกว่าอาสาสมัคร ใครอยากจะร่วมในโครงการนี้บ้างก็ลงขันคนละ500 บาท ซึ่งก็มีทั้งผู้สมัครและผู้ที่ไม่สมัคร อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นการแสดงว่า เป็นการซาวเสียง นะครับใครอยากจะร่วมหรือไม่ร่วมก็ได้นะครับเพราะนั้นมันไม่ได้เป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าหลอกลวงอะไรทุกคนรู้เห็นดีที่สำคัญคือมีวาระการประชุมและมีการเซ็นชื่อทั้งหมดเลย นะครับปรากฏว่าหลังจากทุกๆอย่างผ่านไปแล้วเนี่ย เจ้าผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยาคนนี้ก็พาคนพิการจำนวน5คนเนี่ยกลับมาแจ้งความ คุณเทพเทวินแสนโพธิ์นะครับว่าเป็น ฉ้อโกงเงิน500 บาทนี้ นะครับ ทางตำรวจนะครับก็คือเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็เลยเรียก ก็มีการสอบ ก็เรียกว่าสอบคนพิการนี้เรียบร้อยแล้วก็เรียกคุณเทพเทวินเนี่ยเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาโดยมีหมายเรียก ซึ่งหมายเรียกเนี้ยพอเรียกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ คุณเทพเทวินก็กลับมาเตรียมเอกสารทั้งหมด ครับพอเตรียมเอกสารหมดปุ๊บก็เอาไปแสดง เป็นแฟ้มเลยครับ ผมก็ไปอยู่ด้วย หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็คือทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็โทรมาแจ้งครับว่าเขาไม่ส่งเรื่องไปที่สำนักอัยการ เรื่องก็จบก็คือ มันไม่มีมูลเพียงพอที่ทางตำรวจเนี่ยจะรวมสำนวนแล้วเนี่ยมองว่าคุณเทพเทวินเนี่ยเป็นการฉ้อโกงเพราะว่าหลักฐานทั้งหมดมันชัดเจน นะครับแต่ว่าในประเด็นนี้ก็ คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่สักหลายเดือนอยู่ นะครับก็น่าจะเกินถึง เกือบครึ่งปีอะครับเพราะว่ามันมี เราต้องไปไปมามาแล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ย เราก็มีเขาเรียกว่าคุณเทพเทวินก็จะแสดงความบริสุทธิ์ใจคือเวลาไปฟังคดีหรือว่าผมเดินทางไปที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยแกจะติดรถไปด้วยแล้วแกก็จะไปที่สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาทุกครั้ง แล้วก็มีการ ถ่ายภาพส่งไลน์กลับไปที่ ให้ทางร้อยเวรนะครับ ว่าเนี่ย ได้ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ว่าคล้ายๆกึ่งไปรายงานตัวครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่เป็นความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไปพบเพื่อตามหมายเรียกหรือว่าไปถึงสภ.เมืองแล้วก็ถ่ายภาพส่งให้ท่านตำรวจดูเนี่ย ก็คือเป็นไปตามคำแนะนำของท่านทนายอาสา นะครับที่ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ในวันที่ เราให้ข้อมูลหลักฐานอะไรไปเนี่ยทางท่านทนายก็ ไปกับเราด้วย นะครับ ก็ทำให้ เขาเรียกว่า เราที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับเวลาผ่านไปนะครับ ทุกๆอย่างเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถึงเวลาที่ เครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการเนี่ยจะเดินหน้านะครับ เพราะนั้นในคดีที่7เนี่ยซึ่งเป็น คดีที่ผมต้องพูดได้เต็มปากว่า คนพิการทั้ง5คนนี้ แจ้งความเท็จแน่นอน 100% 100% นะครับตัวเองรู้ดีอยู่ เราอุตส่าห์ฝากบอกผู้ใหญ่ไปแล้ว ก็ไม่ยอมไปถอนแจ้งความ นะครับจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่คุณรู้อยู่แก่ใจ นะครับว่า คุณเทพเทวินเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปฉ้อโกงอะไร500 บาท คุณได้ มากกว่า500 บาทนี้ไม่รู้ต้องเท่าไหร่ บางคนเนี่ย จะขี้จะเยี่ยวอะไรเนี่ยเขาก็ ขับรถเข้าไปดูแล เขาเคยให้เงินส่วนตัว เขาช่วยคุณทุกอย่างแต่คุณ เนรคุณกับเขา ทำไม่ดีกับเขา ซึ่งก็สะท้อนมาถึง การไม่มี ความเป็นคนในตัวคุณนะทั้งที่คุณก็ยังเป็นคนพิการอยู่ ก็ยังทำแบบนี้กับเขาได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถึงเวลาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับยังไงก็ พวกคุณก็ ทำอะไรไว้ก็ต้องรับทั้งหมด นะครับส่วนการที่ว่าคุณบอกคุณจะไปเชื่อผู้นำคนพิการพระนครศรีอยุธยาคนนี้ เชื่อแล้วยังไงอ่ะคุณโตแล้วอ่ะบางคนน่ะ50-60แล้วอ่ะ ไม่มีดุลพินิจเหรอว่า ผู้นำคนพิการคนนี้เป็นเลวหรือชั่วหรือดีเนี่ย ดูไม่ออกแยกไม่ออกหรือไง มันไม่มีข้ออ้างหรอกครับ แล้วก็อย่ามา เอาเรื่องความพิการมาเป็นข้ออ้าง คนพิการก็คือคนคนหนึ่งในประเทศนี้ ในประเทศไทยนี้ ทำผิดก็ต้องรับผิด นะครับรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำครับสิ่งที่ เราว่ากล่าวตักเตือนไปให้ปฏิบัติ คุณก็ไม่แก้ไข มันก็ มันก็ต้องใช้กฎหมายมันก็มีแค่นี้ทำอะไรมากไม่ได้ นะครับแต่ว่าแกก็คุยกันแล้วนะครับ ก็จะไม่ใช่ไม่มีทางออก ในขั้นของการแจ้งความดำเนินคดีกับพวกคุณในชั้นเจ้าพนักงานสอบสวนแล้วเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ย มันก็ยังมีทางออกอยู่ มันยังพอพูดคุยกันได้แต่ว่า คุณก็ต้องทำตามคำแนะนำ ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ รับในส่วนที่คุณต้องทำไป นะครับ ก็เดี๋ยว ก็เตรียมตัว รอรับเรื่องได้เลยนะครับปี 2564 เนี่ย จะเป็นปีที่ ถูก เขาเรียกว่าเป็นกระจกสะท้อนกลับไปถึงพวกคุณทุกคน ทุกคดี อันนี้แน่นอนนะครับ และตามที่ผมแจ้งครับในส่วนของ 5 คดีที่ผมโดนเนี่ย รวมไปถึงคดีอื่นๆนะครับซึ่งผมรวมอยู่ใน เขาเรียกว่าในห้วงเวลาที่ผมต้องดูแลทั้งหมดเนี่ย ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับ ก็นั่นนะครับยอดรวมก็ อย่างน้อยก็ความเสียหายที่เกิดกับตัวผมโดยตรงยังไม่ไปถึงคุณเทพเทวินเนี่ยเพราะยอดของคุณเทพเทวินนี่ยังไม่นับรวมนะครับ ผมก็นะครับก็17 ล้านกว่าบาท นะครับรายละเอียดก็ผมได้มีแจ้งเอาไว้แล้วใน EP 3 ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะสะท้อนให้กับผู้ฟัง ผู้ชมผู้ฟังได้ทราบว่า ตามหัวข้อที่ผมจั่วเอาไว้ในเทปในคลิปนะก็คือคนพิการถูกหลอกหรือสมยอมเนี่ย ในเรื่องของคนพิการเนี่ย ก็คือคนทั่วไปครับคนพิการถูกหลอกได้และคนพิการก็สมยอมได้อย่างคดีนี้เนี่ยคดีที่7เนี่ย ก็สำหรับ5คนนี้ คุณจะมาอ้างว่าคุณถูกหลอกมันก็ไม่ใช่ เพราะคุณอยู่ในวาระการประชุม เพราะนั้น500 บาทที่คุณเสียไปเนี่ย มัน เขาเรียกว่าคุณเข้าใจตัวกระบวนการดี คุณอยากมีอนาคตร่วมกัน ก็มาร่วมกัน500 บาท มันเรื่องอะไรที่มันจะต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งออกถูกไหมครับแต่ว่าในทางกลับกัน คุณมาแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเทพเทวินเนี่ย อันเนี้ย คุณบอกว่าคุณถูกหลอกมาแจ้งความ ใครจะเชื่อ คุณรับรู้อยู่ลายเซ็นคุณ นะครับใครจะคุณจะถูกหลอกได้ไง แต่บอกว่าคุณสมยอมก็ไม่รู้ว่า คุณจะได้อะไรจากเขาอะ ในเมื่อตามข้อมูลที่รับมาคือ เขาบอกว่าเขาให้เงินเศษหลักร้อยคุณน่ะ เขาให้ข้าวสารน่ะ แต่คุณกลับมาแจ้งความคนที่เคยช่วยเหลือคุณน่ะ คุณก็ต้องคิดให้ดีๆว่ามันยังไงกันแน่ ใช่ไหมครับ ก็ ผมก็คิดว่า จริงๆแล้วการประเด็นเรื่องคนพิการถูกหลอกหรือสมยอมเนี่ยในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆคนพิการเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เป็นวาทกรรม ของพวกข้าราชการนะครับที่อย่างเหมือนอย่างคดีเรื่องการโกงสิทธิ์คนพิการเนี่ย มีเหมือนกันฮะผู้ใหญ่บางคน ก็คุยกับผมแล้วบอกว่า เอ้ยคนพิการโกงกันเอง ใช่ ผู้นำคนพิการจังหวัดต่างๆ หรือแม้แต่ส่วนกลางโกงคนพิการ คนพิการโกงกันเองเอาแล้วยังไงอ่ะ ก็แล้วคุณมีประโยชน์อะไรจากตรงนี้ไหมล่ะ คุณได้เงินประจำปีจากผู้นำคนพิการพวกนี้ไหมล่ะ คุณถึงเพิกเฉยใช่ไหมแล้วคุณใช้คำว่า คนพิการโกงกันเอง ก็เอาหูนาตาไปไล่ รู้เหมือนตำรวจอะสมมุติว่า รู้ว่าไอ้คนนี้ ขายยา ขายให้ใครบ้าง แล้วเราไปรับยามาจากใคร ตกลงต้องขยายผลไหม รู้ว่าสมาคมนี้เนี่ย โกงสิทธิ์คนพิการเนี่ยปีเป็นพันคนน่ะ โกง จับมาได้ 40-50 คน 10 คนก็ดีแล้วยังไง แต่มันโกงทั้งพันคนเนี่ยไม่ขยายผลใช่ไหม ก็คุณรู้นี่ว่าถ้าขยายผลเนี่ย ของ 1,000 คนแล้วก็ประมาณ 30 กว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมาจ่ายเงินเข้ากองทุนทั้งหมด ก็เกิดความเสียหายบริษัทเอกชนก็อาจจะต้องลือกันไปทั่วเลยเฮ้ยว่าทำกับสมาคมนี้ แล้วมันจะต้องมาจ่ายเงินซ้ำเขาซึ่งเขาก็ไม่ยอมแน่ๆแล้วเพราะว่าเขาจ่ายถูกต้องแล้วเป็นสมาคมที่ พวกคุณเนี่ยเอามาบอกว่าเป็นสมาคมที่ดีแถมให้รางวัลอีกต่างหาก คุณก็กลัวว่าทุกอย่างมันจะสะท้อนกลับมาเพราะว่าคุณไม่ได้ร่วมกันโกงเรื่องนี้เรื่องเดียวคุณโกงกันหลายเรื่อง คุณเอาหมดคุณโกงทุกเม็ดทุกอย่าง นะแล้วคุณก็คงคุยกันว่า อ้าวถ้าพี่ไม่ช่วยผมเรื่องนี้ ผมแฉนะมันก็กระทบเรื่องอื่นนะ ก็กินขี้ จานเดียวเนี่ยเรื่องเดียวเนี่ยแต่มันก็ไอ้นั่นก็ไปทำขี้กินขี้ไปอีกหลายเรื่องก็ต้องช่วยกันหมดอ่ะไม่งั้นมันก็แฉหมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นจินตนาการของผมนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่เกิน เลยความเป็นจริงไปนักแล้วก็ไม่เกินจินตนาการของหลายๆคนหลายๆท่านหรอก ก็ใกล้เคียงกัน นะครับเพราะฉะนั้น ใน EP 4 นี้เนี่ย ผมก็อยากจะขอจบประมาณนี้ก็คือว่า ในคดีที่7เนี่ยก็จบไปแล้วก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วนะครับทางตำรวจเนี่ยไม่ส่ง ไปที่ทางอัยการจังหวัดนะครับ แล้วก็ ใน EP ต่อไปเนี่ยผมอยากจะขอ พูดเกี่ยวกับเรื่อง วัฏจักรทุจริตนะครับวงจรอุบาท นะครับซึ่งเป็นสาระดีๆที่ ในระหว่างที่มีการ ถกกันในสภา นะครับเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ มีสส บัญชีรายชื่อท่านหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้พูดถึง เกี่ยวกับเรื่องวงจร อุบาท นี่ขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการโกงคนพิการเนี่ย ในกระทรวงพัฒนาสังคมแล้วก็กระทรวงแรงงานอย่างชัดเจน ผมเลยอยากเอาตรงนี้มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวเรา มาแชร์สิ่งดีๆกันอีกนะครับ ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ เรื่องราวดีๆก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ยในช่วงต้นนี้ผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้ทุกวัน ให้ทุกท่านเนี่ย ได้รับทราบนะครับจนกว่าจะถึงเหตุการณ์สำคัญซึ่ง ในแต่ละช่วงของเดือนของในปี 2564 เนี้ยก็จะมี เรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ เป็นเรื่องดีๆที่เราจะมีให้เป็นประโยชน์เป็นสาระกับคนพิการโดยตลอดนะครับยังไงคลิป4นี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับสังคมต้องรู้คนพิการต้องดูมาเลิกทาสคนพิการร่วมกันครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ